สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับนายแขกนะครับผมกับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ผมก็มีบ้านสวยๆนะครับผมสไตล์โมเดิร์นครับผม ซึ่งราคาก็อยู่ที่1 ล้านบาทนะครับผมรวมกับการต่อเติมห้องครัวด้วยนะครับ ตรงนั้นนะครับจะเป็นห้องครัวนะครับตรงหน้าต่างตรงนั้นนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวบ้านโมเดิร์นนะครับผมสวยงามมากครับผม3ห้องนอน2ห้องน้ำครับผม1ห้องโถง1ห้องครัวแล้วก็1ห้องกินข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมดูด้านในครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราดูข้างนอกกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้พวกเราได้ดูด้วยครับ นี่ครับผม นี่คือม้าครับเจ้าของบ้านนะครับผม น่ารักเชียว <laughs> นิ่งๆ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 อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าขี้ดื้อ อย่าขี้ดื้อ นี่ครับท่านผู้ชมมันดื้อครับมันชอบหยอก ชอบหยอกนี่คือม้าของเจ้าของบ้านนะครับตัวใหญ่มากครับ กำลังตั้งท้องอยู่ตอนนี้ มันขี้เล่นครับมันขี้เล่น โอเคนอกเรื่องแล้ว <laughs> ถ่ายบ้านต่อดีกว่า อันนี้คือด้านข้างของตัวบ้านนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาที่หน้าบ้านแล้วนะครับซึ่งก็เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสวยงามมากครับผม ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ค่อยดูกันไปเรื่อยๆนะครับ บ้านนี้อยู่ราคาที่1 ล้านบาทนะครับผม มีอยู่3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงแล้วก็1ห้องครัว1ห้องกินข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้าน หน้าบ้านนะครับน่าจะเป็นด้านหน้าครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องโถงที่ยกนัดเพดานสูงนะครับ สวยงามทีเดียวครับผม สวยงามมากครับ สมราคาจริงๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู งานกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับฝ้า สมาร์ทบอร์ดนะครับผมมีรูระบายอากาศนะครับผมติดตั้งอยู่ภายนอกบ้านนะครับก็จะมีไม้หมอบนะครับติดเก็บขอบนะครับ ทั้งสองด้านเลยทั้งด้านเชิงชายแล้วก็ด้านขอบผนังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างอบดำนะครับหน้าต่างอลูมิเนียมสีดำนะครับ กระจกใส อบเขียวนะครับ ก็มีม่านอยู่แล้วครับตอนนี้ ดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องนะครับผมลายอิฐ ก็จะเป็นโคมไฟผนังนะครับ ในส่วนของ ฟุตบาทด้านนอกก็จะปูกระเบื้องนะครับ กระเบื้องหยาบกันลื่นนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมถอยไปให้ดูนะครับผมภาพรวมของบ้านสวยมากครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมีโรงจอดรถนะครับ ถ้าโรงจอดรถด้วยก็ล้านกว่านะครับผม นี่จะเป็นโรงจอดรถสไตล์โมเดิร์นนะครับ แข็งแรงครับผมเป็นเหล็ก กลมนะครับผม ใหญ่มากครับ ในส่วนของวงกบหน้าต่างครับผมก็จะเป็น วงกบอลูมิเนียมครับสีดำนะครับกระจกใส ฟ้านะครับผมออกแนวอบฟ้านะครับ ไม่ใช่อบเขียวนะครับผมขอโทษด้วยนะครับแล้วก็บัวก็จะเป็นบัวปูนนะครับ บัวปูน อย่างใหญ่เลยครับก็ ติดตั้งรอบวงกบของหน้าต่างเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีการเล่น ลายนะครับ ลายผนังนะครับ ใช้สีเทานะ ตัดกับเส้นสีขาวนะครับ นี่ก็จะใช้ พวกช้อนด้ามช้อนในการเซาะให้มันเป็นร่องนะครับ ด้ามช้อนก็ได้ครับด้ามช้อนครับ แล้วก็ทาสีตรงนี้ครับแล้วก็ทาสีผนัง ตรงนี้จะไม่มี คิ้วหน้าต่างหรือบัวหน้าต่างนะครับจะเป็น หน้าต่าง โอ้มีครับอันนี้ครับบัวมัน นี่ครับเป็นบัวใหญ่เลยนะครับ หน้าต่างก็จะเล่นแนว สีดำนะครับอลูมิเนียมสีดำ อันนี้ในส่วนของด้านห้องครัวนะครับ ที่ต่อเติมออกมา อีกนะครับ ก็จะมีการ บุด้วย ไม้ฝาเฌอร่านะครับผมในส่วนของโครงสร้างหลังคานะครับ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับทั่วบ้านเลยนะครับเฉพาะด้านนอกนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะห้องครัวนะครับ ต่อเติมมาใหม่นะครับ ถ้างบยังไม่ต่อเติมก็อยู่ที่ 800,000 900,000 นะครับ ต่อเติมครัวมาก็เป็นประมาณ1.1 ล้านนะครับ ก็ผนังก็จะมีการเล่น ลายเส้นนะครับ เซาะร่องนะครับผมเล่นลายเส้น สี ขาวเส้นสีขาวตัด ผนัง สีเทา เดี๋ยวผมจะพาเดินดูภาพรวมของตัวบ้านนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม สวยงามมากครับบ้านนี้ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องกินข้าวแล้วก็1ห้องโถงนะครับ นี่ภาพตรงนี้จะสวยมากครับ สวยจริงๆ ก็จะเป็นประตูนะครับผม ประตูบาน ผลักอังกระทุ้งนะครับ ไม่ใช่บานเลื่อนนะครับ ก็ด้านที่เป็น สีน้ำตาลนี่ก็จะเป็น กระเบื้องนะบุผนังนะครับเป็นลายอิฐ นะครับ เป็นกระเบื้องนะครับแล้วก็ยาแนว นี่ครับเป็นแผ่นกระเบื้องนะครับ ยาแนวด้วยสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงนะครับ สวยครับ นี่ก็จะมีคิ้วด้วยนะครับคิ้วสแตนเลสนะครับ คิ้วสแตนเลสนะครับเก็บขอบ เพื่อความสวยงามนะครับ บันไดก็จะมีอยู่2ขั้นนะครับผม บ้านนี้จะสูงจากพื้นอยู่ที่30เซน40เซนติเมตรนะครับ สูงจากพื้น40เซนติเมตรนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ บานอย่างใหญ่เลยนะครับอันนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงเพดานสูงนะครับ อันนั้นไม่ใช่บ้าน2ชั้นนะครับเป็นห้องโถงนะครับเพดานสูง